โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็อยู่กับ Channel StepPLAY นะครับผม ก็อยู่กับผมโจ๊บนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ทำซับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซับของซับหนัง ซับอนิเมะ การ์ตูน จะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเป็นการใส่ซับนั่นเอง แล้วก็ encode ด้วย โดยโปรแกรมที่เราที่เราจะมาทำการใส่ซับนั่นก็คือโปรแกรมตัวนี้ครับผม Aegisub ครับนะครับ ก็ส่วนแล้วก็อีกโปรแกรมสำหรับการใช้ encode นะครับ ก็คือโปรแกรม Megui นะครับผม นี่คือโปรแกรมนี้นะครับ สีเขียวๆเนี่ยครับ นี่ครับ โปรแกรม Megui นะครับ นี่ครับ อืม โอเค เราใช้สองโปรแกรมนี้ควบคู่กันไปนะครับ ส่วนสองโปรแกรมนี้ก็จะเป็นโปรแกรม freeware นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลย และถูกลิขสิทธิ์ซะด้วย ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมก็จะแนบไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ดูจบแล้วก็ลองไปโหลดกันมา หรือว่าจะโหลดมาแล้วก็ทำไปพร้อมกันก็ได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราก็เปิดโปรแกรม Aegisub ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งมันจะมีหน้าตาแบบนี้ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะมาที่วิดีโอก่อน ซึ่งเราก็ต้อง add วิดีโอมา เอ่อ ก็เลือกเอาครับว่าเราจะเอาวิดีโออะไร แล้วผมก็จะทำเป็นวิดีโอตัวอย่างนะครับ นี่ครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาละ อันดับแรกเลย ให้เพื่อนๆไปที่ Subtitle แล้วก็ไปที่ Style Manager นะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราจะได้มา มาสร้างตัวอักษรครับ ไม่ว่าจะเป็นสีนะครับ อ่า ซึ่งมันจะได้แบบว่าแบ่งแยก ตัวละครตัวนั้นนะครับ อ่า อย่างเช่นก็ อ่ะ ผมจะให้ดูแล้วกัน อืม อย่างไอรีน นี่ครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ข้างในเป็นสีขาวอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนเป็นตัวอื่นก็จะนี่ครับ จะเป็นสีแบบนี้สีเทาอะไรก็ว่าไป ถ้าไม่อยากจะทำแบบนี้เรื่องยุ่งยากก็เซตเป็น default นะครับ นี่เราก็จะเซตเป็นอะไรก็ได้ อันดับแรกเลย ให้เรามาที่ new ก่อน นี่ครับ ปึ๊บ เราก็ตั้งชื่อเลย ห้าห้า ผมสาธิต แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ นี่ครับ เยอะแยะ เอาฟอนต์ที่คิดว่าสวยที่สุด เอ่อ โอเค ส่วนตรงนี้ outline คืออะไร มันคือความหนาครับผม อ่ะ เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือ font size นะครับ ผมก็ใส่ไปสัก หกสิบ อ่ะ อุ้ย เอาใหม่ไหม นี่ครับ หกสิบ นี่ครับ outline มันก็คือความหนาของเส้นขอบตัวอักษรข้างนอกนะครับ นี่ผมใส่ไป ห้า เลย ดูซิเป็นไง นี่หนาโคตร เอาแค่ สาม พอ โอเค ส่วน Shadow ก็อย่างว่าครับ เงา เงา แค่นั้นเอง ไม่ต้องยุ่งอะไร ส่วนตรงนี้เราจะเน้นแค่ สอง ตัวนะครับ สำหรับผมก็คือจะเน้นตรงที่ primary นะครับ ตรง color นี่ครับ ชึบ ก็เลือกสีเลย สีแดง outline ผมเลือกเป็นสี สีเหลืองแล้วกัน โอเค นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงส่วนของตรงเนี้ยครับ เนี่ย อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ ตรงนี้ก็คือมันคือตำแหน่งครับ ตำแหน่งอะไร ตำแหน่งของซับว่าเราจะวางไว้ตรงไหน ตรงไหนของ ของ เอ่อ ของ ของคลิปของเรา นะครับ ซึ่งถ้าเกิด อ่า ตรงอยู่ตรงเลขห้านี้ครับ ก็คือตรงกลางเลย ตรงกลางจอเลย ถ้าเป็นเลขหกนี่ก็คือริม อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูในต่ออันต่อไปแล้วกัน โอเค อันนี้ผมจะไม่สร้างนะ ผมจะใช้ตรงตัวอย่าง โอเค เมื่อเพื่อนๆสร้างเสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปคือให้เพื่อนๆ add ไอ้ตรงเนี้ยครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยครับ อันนี้คือเราต้อง เราก็ต้องกดที่ copy to current script นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการ copy มาที่ตรง ตรงนี้นะครับ สำหรับในการใช้งาน ตัวนี้คือเป็นที่เก็บนะครับ คือมันจะไม่ถูกใช้งานเฉย เหมือนกับเราแค่เก็บเอาไว้ แค่นั้นเอง อาจจะอธิบายงงนิดนึงนะครับ <laughs> โอเค เมื่อเรา add add มาเรียบร้อยแล้ว เรากด close ไป โอเค ต่อไปนะครับ มาเริ่มใส่ซับกันเลย ตรงนี้ มันคือช่องซับของเรา นี่ไง เนี่ยผมใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยไหม ซึ่งตรงเนี้ย นี่ก็คือตรงส่วนของการเลือกซับนะครับ อย่างของตัวละครตัวนั้นนะ ผมเลือกอ่านี่ ให้โอปุ๊บขึ้นมา มันก็จะขึ้นตรงกลางเลย ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถ edit ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถแก้ไขได้ว่าจะให้มันตัวอักษรเท่าไหร่ ตำแหน่งแบบไหน แต่ผมเลือกที่แปดปุ๊บ อ่า ลองดู นี่ข้างบนเลยครับ ส่วนใหญ่เราใช้ข้างล่างกันนี่ เลขสองนะครับ ผม <coughs> ซึ่งจริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ย ตรง Word นะครับ มันก็จะเป็น สิบ ปกติมันจะเป็น สิบ ซึ่งแน่นอนว่า เอ่อ ไอ้ตัวหนังสืออ่ะ มันจะขยับขึ้นไป ซึ่งมันจะไม่อยู่พอดีกับไอ้ช่องใส่ซับของผมดำๆตรงเนี้ยครับ ซึ่งผมก็ต้องใส่ศูนย์ ลงไป เพื่อที่มาขยับลงมา ถ้าหากสมมติว่า มัน มันไม่พอ ให้เราไปที่เลขห้านะครับ นี่ แล้วก็เราสามารถคลิกเลือกตำแหน่งได้ ดับเบิลคลิกนะครับ ตรงไหนก็ได้ ก็ว่ากันไป นี่เราเลือกตรงจุดตรงกลาง ปุ๊บ แล้วก็ลงมา ซับก็อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็กะดีๆ จริงๆไม่ต้องเป๊ะมากหรอกครับ ประมาณนั้น โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ เรามาเริ่มใส่ซับกันเลย อันดับแรก เพื่อนๆต้องมาดูตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงเนี้ย มันจะบอกว่า เออ เห็นเส้นแดงๆไหมครับ เนี่ยแดงๆเนี่ยครับ แดงๆเส้นแดงนี่คือ คือจุดเริ่มต้น ส่วนสีน้ำเงินตรงนี้ คือจุดจบ นะครับ คือในช่วงคือเราจะให้ซับแสดงตั้งแต่ช่วงเนี่ยจนถึงช่วงนี้ เข้าใจนะ โอเค แล้วก็เพื่อนๆที่มีปัญหา เปิดซับมาปุ๊บ เฮ้ย เออ ทำไมไอช่องเสียงเนี่ย มันไม่เหมือนกัน ซึ่งเราก็ต้องมากดตรงนี้ได้นะครับ นี่ทรง มันอ่านว่าอะไรวะ สเปกตรัมนะครับ ก็เลือกเอา นะครับ ว่าเราอยากได้คลื่นเสียงแบบไหน แต่ส่วนใหญ่เขาใช้แบบนี้กัน ซึ่งมัน mark ง่าย ส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือเป็นการปรับนะครับ ว่าจะเอาคลื่นเสียงสูงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันก็จะ ทำให้ mark ง่ายเช่นกัน มันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการแบบทำให้เราสะดวกในการ mark ครับ อันนี้ก็คือแบบ เป็นการ ย่อ ซึ่งแน่นอนว่าที่ยิ่งย่อ มันก็ยิ่ง mark ยาก เราต้องขยายไว้นะครับ เพื่อที่จะ mark มันง่ายๆ โอเค อ่ะต่อไปเครื่องมืออื่นผมอาจจะ อืม ผมอาจจะแบบบอกแค่ง่ายๆนะครับ ส่วนอื่นก็ไปเล่นเอาเองแล้วกันเนาะ เอาแค่แบบว่าเราใส่ได้ประมาณนั้น โอเค นี่ครับ ก็จะมาเริ่มต้นกันเลยใส่ซับ ผมก็จะ อ้อ ลืมบอกไป ลืมบอกไปว่า เวลาเรา mark นะครับ คลิกซ้ายสีแดงนะครับ คือเริ่มต้น จุดเริ่มต้น คลิกขวาคือสีน้ำเงิน คลิกเมาส์นะครับ คลิกขวาสีน้ำเงิน ก็คือจุดจบ เราก็ mark เอาว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถที่จะทดลองฟังได้ นะครับ ผมจะเปิดให้ฟัง นี่ครับ อืม ประมาณนี้ ตอนนี้คลิปยังไม่เริ่มเลย ผมก็ต้องมา mark หาเสียง
제이브의 제이브의
ประมาณนี้ครับ
크리스까지, 제이브의 크리스까지 모두 모였구나.
ประมาณนี้นะครับ
제이브의 크리스까지 모두 모였구나.
อืม
이제 진정한 신으로
อ่า แป๊บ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  โอเค <coughs> เมื่อเราเลือก mark ในตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จแล้ว ให้เรากดตรงนี้นะครับ นี่ครับ commit นะครับ เรากดตรง commit เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เรียบร้อย เราก็มาเลือกตัวละครที่เราต้องการจะใส่นะครับ นี่ โอเค ไง สบายดีไหม จ๊ะ คิคิ คุคุ โอเค อืม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดดูได้นะครับ มากดตรง อ่า ใน ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ เอาเป็นว่าในซับที่เราเพิ่งพิมพ์ไปแล้วกัน มันก็จะมาโผล่ใน ในคลิปนะครับ ในหน้าแสดง <coughs> เป็นตำแหน่งที่จุดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะมาร์กเองได้ หรือว่าเพื่อนๆก็จะใช้แบบวิธีแบบนี้เอา ก็ได้นะครับ อืม ก็ได้ก็ได้ <laughs> นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ แล้วเราก็กดดูตรงนี้
제이브의 크리스까지
นี่ครับ
모두 모였고
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
이제 진정한 신으로 각성할 때가 왔도다.
อ่า เสียงผมมันเลยไปหน่อย เอ้ย มัน มัน มันยังไม่จบคำพูดครับ ก็ต้องมาร์คให้มันไกลๆหน่อย ประมาณนี้ อืม โอเค ประมาณนี้ครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆว่า เอ่อ เมื่อเรามาร์คไอ้แถวๆเนี่ยครับ ทุกๆครั้ง เราจะต้องมา commit ทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้มันมา fix เวลาใหม่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังได้ เพราะเวลามันจะชนกันได้ อะไรอย่างนี้ โอเค หรือว่าถ้าเกิดเราโปรหน่อย หรือว่ายังไงอ่ะ กะต้องการความเป๊ะนะครับ เราก็สามารถมาแก้เวลาตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเอาเมาส์ไปชี้มาบอกเลย start time อืม มันก็จะบอก end อ่า end time นะครับ อะไรอย่างนี้ โอเค ส่วนอื่นก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ เสร็จแล้วเรากด enter ชึบ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ไอเนี่ย ไอเจ้าโปรแกรมเนี่ย มันก็จะนี่ครับ อันนี้คืออันเก่าของเรานะครับ อันนี้คือช่องใหม่ที่มัน mark มาให้ ซึ่งเราว่ามัน mark เสียงได้ไม่ตรงหรอกครับ มันแค่ mark แบบแค่อันถัดไปเฉย แค่นั้นเอง <laughs> เราก็ต้องมานั่ง mark เอาเองอีก ต้องมาฟังเสียงนะครับ
도대체 무슨 속셈인 거냐, 파스칼?
นี่นะครับ จบหนึ่งตอน ไอ้หนึ่งช่วง เราก็กด commit นะครับ ก็บอก อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย อ่า อย่างนี้ แล้วผมก็ อ่า เลือกตัวละครก่อน ลืมลืมลืม นี่นะครับ ชึบ กดดูได้ครับ หรือว่าเราจะ mark เอาเองที่ไหนก็ได้ อ้อ ลืมเปลี่ยนไปเลย ตรงนี้นะครับ ให้เรา อืม F นี่ โอเค ปึ๊บ อันต่อไป แล้วก็ mark อีกครับ
나약한
นี่ประมาณนี้ ชึบชึบ
나약한 인간의 탈을 벗고 신이 되는 것이다. 그리고 이 세
อ่า อืม มีอะไรครับ มีอะไรครับคุณ <laughs> โอเค นี่ครับ commit นะครับ แล้วก็ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ อ่า เวิร์มอีกแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เวลากดดูเล่นแล้วกดดูได้นะครับ นี่ อ่ะ
제이브의 크리스 까 지
นี่ครับมันก็จะขึ้นประมาณนี้ก็
모 두 모였 고 이제 진 정한 신으로 각성할 때가 왔도다.
ประมาณนี้แหละ อันนี้ผมก็รู้สึกง่วงมากนะครับ เนื่องจากว่ามันดึกมากแล้วนะครับ ก็
도대체 무슨 속 셈인 거냐, 파스칼?
หาเวลามาทำกัน
나약한 인간의 탈을 벗고 신이 되는 것이다.
อืม
그리고 이 세상을 영원히 통치하는 거지.
อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ
그렇게 놔둘 것 같아?
โอเค อืม สมมติว่าเราทำซับตรงส่วนนี้เสร็จไปแล้วปุ๊บ อ่า เราขอลบลายหน่อย โอเค สมมติว่าเราเสร็จไปแล้ว เราพิมพ์ทุกๆอย่างลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อไปเลยคือ เราจะมา encode กัน ซึ่งอันดับแรกเราต้องมาเซฟซับของเราก่อน มาที่ไฟล์นะครับผม save subtitle as นี่ครับ เราก็ตั้งชื่ออะไรไปก็ได้ เดี๋ยวผมไปตั้งว่า เคยยาวๆ <laughs> เรียบร้อยครับ เซฟ เสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ สำหรับการทำซับ ต่อไปเรามา encode กันเลย เราเรียกโปรแกรม Megui ขึ้นมา โอเค พอเรียกมาแล้วนะครับ เราก็ให้ไปที่ Tool นะครับ เอ วี เอส Script Creator โอเค เมื่อมันขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ตรงนี้นะครับ Input ให้เลือก Video Input ครับ ก็คือเลือกวิดีโอของเราที่เราทำเอาไว้นะครับ ที่ยังไม่มีซับอะนะ ก็เลือกขึ้นมา โอเค เรียบร้อย มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือให้เราเลือกที่ Direct Shows นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาเหมือนกับให้เราสามารถกด play ดูได้นะครับ คือถ้าเกิดเราจะไม่ดูเราก็ปิดไป แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ Megui อะไรเนี่ยครับเนี่ยไม่ขึ้นมาหน้าเนี่ยเอาง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพิ่มไปที่เอ่อฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับว่าต้องการเอา เอฟ พี เอส เท่าไหร่ ที่สำคัญเลยคือถ้าเพื่อนๆอยากได้ เอฟ พี เอส หกสิบ นะครับ frame rate หกสิบ เวลาอัพลงวิดีโอ YouTube อะครับ มันจะมีเอ่อ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส อ่า เคยสังเกตกันไหมครับ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ อ่า หกสิบ เอฟ พี เอส อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้สมมุติว่าเราอัดคลิปเกมเนี่ย มันก็ทำให้คลิปเกมของเราลื่นไหล หรือเป็นคลิปที่ต้องการความเร็วนะครับ อะไรอย่างนี้ สมมุติว่าเราแต่ส่วนใหญ่อะครับ คลิปที่มันเป็นอย่างพวกซับละครหรือว่าพวกการ์ตูนนะครับ อย่างอนิเมะ มันก็จะ frame rate อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งคลิปทั่วไปก็จะไม่ค่อยเกิน ยี่สิบ อ่า ไม่ค่อยเกิน สามสิบ หรอกครับ อ่า ผมจะบอกวิธีการดูว่าวิดีโอของเรา อ่า เอฟ พี เอส ที่เท่าไหร่นะครับ ให้เรามากดดูกันที่ตรงนี้นะครับ สักครู่ นี่ครับ ชึบ property นะครับผม อ่า ขึ้นมาแล้ว คือเราควรจะทำ เอฟ พี เอส ให้มันเท่ากับวิดีโอต้นฉบับอะครับ เนี่ยอย่างผมเป็นตรงนี้นะครับ frame rate ห้าสิบเก้า เฟรมนะครับ อืม ต่อ sec นะครับ เราควรจะตั้งให้มันเท่ากับไอ้ตัวนี้ ประมาณนั้นนะ โอเค เมื่อตั้งเสร็จแล้ว ส่วนอื่นนี้เราก็ไม่ต้องไปอะไรมากครับ นี่ แล้วก็ Subtitle แล้วก็ใส่ไป ชึบๆ เรียบร้อย ซึบ แล้วก็สคริปต์จริงๆผมว่ามันไม่ต้องจำเป็นต้องใส่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ติ๊กทุกครั้ง ก็มาเลือกที่ตรงนี้ครับ วี เอส Filter นะครับผม ดี แอล แอล ซึ่งมันก็จะอยู่ในเนี่ยครับ ในไฟล์ของ Megui เลย Megui ทู แล้วก็ Avisync นะครับ Plugin นะครับ ก็ Open โอเค แล้วก็ เซฟเอาไว้ ชึบ โอเค มันก็จะมาโผล่แบบนี้นะครับ มันก็มาโผล่หน้านี้นะครับ เรียบร้อย มันก็ใส่ใส่อะไรให้เราเรียบร้อยเลย แล้วตรงนี้ Video Output นะครับ เราก็ควรที่จะตั้งชื่อมันซะใหม่นะครับ นี่ครับ ผมก็ตั้งหนึ่งหนึ่งนี้เลย โอเค ต่อมา Audio นะครับ เราก็แค่เลือกไอ้แบบเดียวกับวิดีโอครับ เนี่ยครับ แค่นี้เอง โอเค เสร็จแล้ว เราก็มาที่ Auto Encode นะครับ ชึบ กดไปเลย รอสักครู่ โอเค มันขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นไฟล์อะไรนะครับ เอ็ม เค วี หรือ เอ็ม พี โฟร์ ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเลือก เอ็ม พี โฟร์ กัน นี่ครับ ที่เหลือก็ตั้งเป็น Standard นะครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันมากดีกว่า เอาง่ายๆ แล้วตรงนี้ตรงนี้สำคัญมากเลยตรงนี้ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าต้องการความคมชัดในระดับไหน ซึ่งแน่นอน ไอ้ตรงเนี้ยผมว่าไม่ต้องไปตั้งมันดีกว่า ให้เรามาตั้งที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ bitrate ตรงนี้ให้เราตั้งเอง เห็นไหมครับ คือวิดีโอของผมอะไฟล์มันแค่ร้อยกว่าเมกเอง <laughs> แต่ bitrate ล่อไว้สัก เป็นแสนเนี่ย เป็นแสนเป็นล้านนะครับ เจ็ด เจ็ดกิก เจ็ดกิกกว่า ก็ encode เป็นชาตินะครับ แน่นอนว่ายิ่งมัน bitrate สูงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งคมชัดมากเท่านั้นนะครับ เอาจริงอ่ะ เราเอาแค่ประมาณ ห้าพัน ผมว่าก็เยอะแล้วนะ ห้าพัน ครับ เอาง่ายๆ อ้อ ผมลืมบอกเพื่อนๆไปอีกแล้ว วิธีการดูนะครับว่าไฟล์ต้นฉบับของเรามัน bitrate เท่าไหร่ โอเค ก็ให้เราเหมือนเดิมครับ ไปเปิดนะครับ property นี่ขึ้นมาแล้ว มันก็จะบอกว่านี่ครับวิดีโอ frame rate ของเรา เอ้ย ไม่ใช่ขอโทษ มันขึ้นมาแล้วที่วิดีโอ ก็นี่ครับ data rate ครับ กับ total bit rate นะครับ นี่ดูแค่ตรงนี้พอครับ สองตัวนี้ครับ อย่างนี้ หกพัน ใช่ไหม หกพัน กว่าๆครับ แล้วก็มาใส่ หกพัน แค่นี้พอครับ เราไม่ต้องไปอะไรมาก ซึ่งขนาดไฟล์ที่ได้มาก็ประมาณ สี่สิบเจ็ด เมกะไบต์ เสร็จแล้วนะครับ ทำไง แล้วก็ encode เลย ถามว่านานไหม ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ แล้วก็ระยะเวลาของวิดีโอ ประมาณนั้นครับ เดี๋ยวก็รอกันสักครู่ งั้นผมก็จะขอข้ามไปตอนเสร็จแล้วละกัน โอเค โอเคครับผม หลังจากที่ อ่า ก็รอ encode มาแล้วนะครับ นี่เราก็ encode เสร็จกันเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าวิดีโอที่ผมทำนั้น มัน มันเป็นยังไงบ้าง มันเป๊ะไหม มันโอเคหรือเปล่า มาดูกันนะครับ ก็นี่ครับผม จะเปิดให้ดูกัน ชึบ นี่ครับ อ่า รอดูกันไปเลย
제이브의 크 리스
นี่ครับขึ้นมาแล้ว ไงสบายสบายดีไหมจ๊ะ
모 두 모여
คิคิคุคุ
이제 진정한 신으로 각성할 때가 왔도 다.
ก็อย่างที่ ผมพิมพ์เอาไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
도대체 무 슨 속 셈인 거냐, 페스칼?
เนี่ยครับก็ ค่อนข้างจะเป๊ะนะครับ ตามที่เสียงพูด
나 약한 인간의 탈을 벗고 신이 되 는 것 이다.
นะครับ นี่อะไรประมาณนี้
그리고 이 세상을 영 원히 통치하 는 거지.
โอเค ครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการทำซับแบบง่ายๆ ผมว่าง่ายนะ วิธีของผมอะไม่ต้องไปตั้งค่านู่นไปอะไรเซตนู่นเซตนี่ให้ยุ่งยากนะครับ โอเค ก็เพียงแค่นี้ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วย หรือถ้าชอบก็แชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะครับ <laughs> แล้วก็เอ่อ Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมีการสอนโปรแกรมนู้นโปรแกรมอื่นๆอีกนะครับ อาจจะเป็นโปรแกรมการตัดต่อวิดีโอนะครับ อย่าง Sony Vegas หรือว่าพวก Premiere Pro นะครับ ก็จะมาสอนให้ได้ตัดต่อกันง่ายๆคร่าวๆนะครับ โดยผมจะสอนแบบค่อนข้างจะเอาง่ายๆคือเพื่อนๆอาจทำได้ครับ ทำได้เลย อะไรเงี้ย ก็อาจจะทำนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผม ก็ขอบคุณครับ